เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อม power amp ในรถยนต์เป็น power class AB นะครับเพื่อนๆ4 channel ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวให้ดู สักหน่อยประมาณนี้นะเพื่อนๆนะจริงๆแล้วไม่อยากให้ดูหรอกยี่ห้ออะไรก็ทำมาคล้ายๆกันนั่นแหละนะจะต่างกันตรงวัตต์สูงก็ ชุดจ่ายไฟจะแรงดูตรง คาปานี่นะเพื่อนๆนะ <coughs> ถ้าโวลต์สูงๆหน่อย ก็ ไฟแรงก็วัตต์สูงตามไปด้วยไอ้ตัวนี้ ค่าของเขาก็แต่ละตัวเนี่ยมี4ตัวนะเพื่อนๆนะ4ตัว1 2 3 4เนี่ย มัน 4,700 ไมโคร 50 โวลต์ก็ไม่ถึงขั้นว่ารุ่นเล็กนะเป็นรุ่นกลางๆแต่ไม่ใหญ่มาก เพราะถ้า C คาปาตัวนี้ ถ้าโวลต์สูงกว่านี้ ก็คงจะ 60-70 โวลต์อย่างนี้ มันจะแรงขึ้นนะเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็น DC ก็ออกมาบวก35ไม่เกิน40ลบก็ออกมา35ไม่เกิน40โวลต์นะเพื่อนๆนะ อาการ ไฟเข้าไฟโปรเทคขึ้นนะเพื่อนๆนะ ไม่มีเสียงอะไรออกเดี๋ยวเปิดสวิตช์นะเพื่อนๆนะชึก นี่เห็นไหมเพื่อนๆไฟโปรเทคไม่ต้องดูก็ได้เป็นไฟโปรเทคนะแต่เรามาวัดดูตรงนี้มันจะมี ไฟ12โวลต์อยู่นะเพื่อนๆนะ12โวลต์มาเรียบร้อยแล้วก็ไอเนี่ยขาของ IC ตัวเนี้ย494เนี่ยใช่ไหมเพื่อน494หรือเปล่าโอ้เดี๋ยวเอามุมไหนเนาะเพื่อนดูนี่ เดี๋ยวนะ เอาเราจะมาวัดไฟนะเพื่อนนะ วัดแล้ววัดอีกวัดให้ดู ไฟบวกมีนะเพื่อนๆนะไฟบวก12โวลต์นะตรงรีโมทก็มี แล้วก็ไปวัดขานะ เงื่อนไขมันก็คือต้องขา8เนี่ย ขา8ของ IC 494เนี่ย8ต้องมี12โวลต์ นะเนี่ยมีนะเพื่อนๆนะแล้วก็9 10 11 12นี่มีนะเพื่อนๆนะ หลักๆที่เรายังไม่รื้อเราก็ต้องวัดอย่างนี้นะขา8 11 12ต้องมี12โวลต์มีแล้ว แต่มันไม่ทำงานนะ ไอสังเกตอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆถ้าภาคขยายมันเสียนี่ ถ้าภาคขยายมันเสียหมายว่าถ้าภาคจ่ายไฟบวกลบนี่ถ้าภาคจ่ายไฟบวกลบนี้ไม่เสียนะเวลาเราเปิดขึ้นนี่มัน จะร้อนนะเพื่อนนะ เหมือนมันจะพยายามจะจ่ายไฟอยู่แต่มันช็อตอยู่ปลายทางคือพวกไอ้ภาคขยายเนี่ยมัน ส่วนนี้จะร้อน จ่ายไฟไม่ออก แต่กรณีนี้นึกน่าจะอยู่ชุดจ่ายไฟนะอันนี้สันนิษฐานเบื้องต้นนะแต่เราก็ทำคร่าวๆได้นะเพื่อนๆวัดคร่าวๆนะ นี่ภาคขยายนี่1 2 3 4 4ภาคเนี่ย มันเป็น4 channel นะเราวัดดูก็ได้นะเพื่อนๆตั้งคูณ1นะ วัดแบบคร่าวๆนะแต่เรา จะเอาให้ละเอียดต้องลงรายละเอียดอีกทีนึงต้องรื้อออกมาวัดนั่นแหละแต่นี่เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะ ก็ วัดขาทรานซิสเตอร์ล่ะ ลองวัดขาขอบกับขาขอบดูนะเพื่อนๆนะ ตั้งคูณ1นะ ถ้าวัดกรณีในวงจรนี่นะ นี่กลับทางถ้ามันขึ้นเต็ม J นะสมมติว่ากลับทางขึ้นเต็ม J ทั้งสองข้าง สันนิษฐานว่ามันเสียแต่ตัวนี้ไม่เสียนะตัวนี้ก็เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆนี่ ตัวที่สองนี่ก็ไม่ได้ขึ้นมากนะ ก็คือสันนิษฐานว่ามันไม่ช็อตอยู่ในภาคขยาย แหละนะตัวที่สี่เดี๋ยววัดให้ดูนะเพื่อนได้คุยกันแล้วก็คุยกันยาวๆเลย นี่เห็นไหม ตัวนี้ก็ นี่กลับทางเนี่ยถ้ากลับทางขาขอบกับขาขอบก็คือขา B กับขา E ทำไมไม่วัดขา C ก็คือเราวัดคร่าวๆถ้ามันช็อตเราค่อยลงรายละเอียดอีกทีนึง นี่ตัวที่5ก็ไม่เป็นไรตัวที่6นี่เห็นไหมเพื่อนเนี่ยกลับทางก็ไม่เป็นไรเนี่ย ตัวที่7นี่ ถ้าเราวัดในวงจรถ้ามันเสียมันจะขึ้นให้เห็นเลยนะแต่ถ้าเราตั้งคูณ 10K เนี่ยไม่รู้เรื่องนะเพื่อนเสียไม่เสียก็ขึ้นเต็ม J เลยนะอันนี้เบื้องต้นนะเราก็เลย วิเคราะห์เบื้องต้นว่าภาคจ่ายไฟ บวกจ่ายไฟลบนี่เสียเดี๋ยวเราจะรื้อออกมาดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะว่าอะไรเสียบ้าง เอาขันน็อตออกนะเพื่อนๆนะ ขันน็อตออกน็อตรอบๆนี่ ทรานซิสเตอร์รอบๆที่ขันติด zinc heat sink MOSFET เนี่ย พวกทรานซิสเตอร์พวกนี้ขันออกแล้วก็ ฝานี้ออกนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาเช็คดูกันนะครับ ครับอะไรเสียจะได้รู้กัน นะเพื่อนๆ ถ้าตามหลักการซ่อมจริงๆนะเพื่อนๆนะ ก็ เรายกเลิกไฟบวกลบที่จ่ายไปหาภาคขยาย ทั้ง4 channel นี่ฝั่งนี้2 channel ฝั่งนี้2 channel คือเรายกเลิก ก็คือลอยนั่นแหละนะเพื่อนๆลอยยังไงสมมุติว่าเราไล่ตรงนี้เป็นไฟ ขานี้เป็นไฟลบใช่ไหม มันก็มาตรงนี้ข้ามมา ตรงนี้ไปหาภาคขยาย ไปบวกอยู่ฝั่งนี้ยกเลิก <coughs> แล้วก็ ลอยเฟส ชุดจ่ายไฟ DC to DC นี่ทุกตัว นะ มีกี่ตัวเนี่ยมันจะเป็นไดโอดด้วยใช่ไหมนี่ ไดโอดนี้2ตัว4ฝั่งละ4 8ตัวนะเพื่อนๆนะ8ตัวฝั่งนี้4ตัวเนี่ยเฟสเนี่ย2ตัวคือไดโอดไม่นับหรอกนะ1 2 3 4ฝั่งนี้ก็4เราต้องลอยออก แล้วก็มาเช็คสัญญาณ เพราะไฟขา8กับขา11 12ไฟ12โวลต์มีแล้วของ IC 494ตัวนี้ตัวผลิตไฟเนี่ย ตัวนี้นะเพื่อนๆ <coughs> มีแล้ว ตามหลักเขาก็ต้องให้ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ มาเช็คว่าขา B เนี่ย ขา B ของ MOSFET เนี่ย มันใช้เบอร์อะไรเนาะตัวนี้เดี๋ยวดูกันนะเพื่อนๆนะ ที่เคยเห็นกันก็ IRF 44 หรือ IRF 3205 แต่ตัวนี้ใช้ 50N60 ก็ 50 แอมป์ 60 โวลต์เบอร์นี้ เบอร์พื้นๆ <coughs> ครับเราลอยออกเรามาซ่อมให้ขา B เนี่ยมีไฟ 5 โวลต์ซะก่อนนะเพื่อนๆนะ ให้ขา B มีไฟ 5 โวลต์ซะก่อนแล้วก็เอาเฟสใส่ แต่เราจะลัดขั้นตอนนะได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีนึงลัดขั้นตอนยังไงเราสงสัยว่า IC 494เนี่ยเสียเนี่ยจะเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเลยถ้ามันเสียตัวเดียวมันก็จะมีไฟออกจ่ายจบเลย แต่ถ้ามันได้เราก็ต้องซ่อมตามที่เล่ามานี่แหละถอดเฟส ฝั่งนี้4ตัวฝั่งนี้4ตัวออก แล้วก็ มาวัดไฟดูไฟขาเกตเนี่ยต้องให้มี 4-5 โวลต์ ทุกตัว ฝั่งนี้ก็ให้มีทุกตัวมีไฟ 4-5 โวลต์เนี่ย ทุกตัวซะก่อน แล้วค่อยเอาเฟสเข้าไปใส่ แล้วให้ไฟจ่ายซะก่อนนะไฟบวกประมาณ30กว่าโวลต์เนี่ยจ่ายซะก่อนไฟลบก็30กว่าโวลต์เนี่ยจ่ายซะก่อน จ่ายเรียบร้อยเราค่อยปล่อยไฟที่เราลอยไว้อ้าวขั้นตอนนี้ เราจะเปลี่ยนตัวนี้เลยนะถ้าไม่จบค่อยว่ากัน ใส่เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆนะ เมื่อกี้เรียบร้อยอันนี้ตัวเดิมนะเพื่อนนะเป็นเบอร์494จะเป็น TL 494หรือ KA 494ก็คือใช้กันได้นะเพื่อนๆนะ ก็แล้วแต่ใครจะผลิตออกมา ก็ทำขึ้นต้นไม่เหมือนกันแต่ละค่ายทำมาแต่ ลงท้าย494เดี๋ยวล้างดูก่อนนะวิธีนี้เป็นวิธี ลัดขั้นตอนนะเพื่อนๆนะ มันก็ ถ้าไม่ได้เราค่อยทำตามขั้นตอนก็ยกเลิกไฟตรงนี้กับเราพูดกันไปแล้วเนาะยกเลิกไฟบวกลบที่จะไปจ่ายให้ภาคขยาย เราจะไม่ได้ระแวงว่ามันมีอะไรช็อตอยู่ฝั่งที่จ่ายออก ถ้ามันไม่ได้ แล้วก็ถอดเฟสฝั่งนี้4ตัวฝั่งนี้4ตัวออกแล้วค่อย ทำให้ไฟที่ขาเกตมี5โวลต์ ขาเกตคือขา ไหนก็คือถ้าเรายก ทรานซิสเตอร์ยก MOSFET ขึ้นมาหาเราอย่างนี้มี3ขาอย่างนี้นะ ขาซ้ายสุดหันหน้ามาหาเรานะหันฝั่งทางเบอร์มาหาเรา แล้วขาเกตจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะเพื่อนๆนะนี่แนะนำเพื่อนช่างมือใหม่ เพราะมือเก่าก็ ถึงดาวอังคารแล้ว เดี๋ยวล้างก่อนนะเพื่อนๆนะ เป็นวิธีลัดขั้นตอนถ้าไม่ได้เราค่อยย้อนทำอีกทีหนึ่ง เราขี้เกียจเสียเวลา เราจะทำตรงนี้เลยเพราะว่ามันมีแนวโน้มว่า IC ตัวนี้จะเสีย ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าเงื่อนไขมัน คือไม่มีรอยไหม้นะเพื่อนๆนะ คือขา8ขา10ขา11มีไฟ12โวลต์ แล้วฉะไหนเล่ามันไม่จ่ายไฟออกมาอ้าวเดี๋ยว จะปล่อยไฟ ก่อนนะเพื่อนๆนะ เราจะดูไปด้วยกันเลยนะเดี๋ยวดูก่อนนะ ขั้วไหนเป็นขั้วไหน ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะ เราจะดูไปด้วยกันเลย เราจะวัดไฟให้เห็นเลยนะนี่นะ เห็นไหมเพื่อนๆเราจะรวบรัดเลย ตัวนี้ขั้วลบ เราจะวัดพอรู้แล้วเราค่อยจะต่อสายลำโพงนะเพื่อนๆนะ ถูกขั้วไหมไม่ถูกขั้วต้องกลับทางใหม่นะ แต่ตั้ง50นี้ไม่พอนะแต่มันจะตอบสนองทางสายตาที่ดี คือถ้ามัน ทำงานได้มันจะขึ้นเต็มเจเลยเพราะว่ามันถ้า35บวก35มันก็ต้อง70โวลต์นะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราไม่วัดเทียบกาวนะ เอาเปิดสวิตช์มาดูกันนะเพื่อนๆนะ วัดเลย ชึ่งนั่นเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม เรามาถูกทางแล้วนั่นเห็นไหมนั่น ทีนี้เราจะมาลองเสียงนะทีนี้นะ ลองจับสัญญาณต่อสายลำโพงเข้าไปทั้ง4 channel แล้วก็มาจับสัญญาณดู เราจะลองทีละ2 channel นะเพื่อนๆนะ เราจะลอง channel นี้กับ channel นี้ก่อนนะเปิดสวิตช์นะเราจะแตะแค่สัญญาณดูนะเพื่อนๆถ้ามันได้ก็คือได้ เราจะไม่ลองเสียงเพลงนะเพื่อนๆนะเป็นแนวทาง เราจะแตะสัญญาณ input เราแตะ ดัง ดังเหลืออีก2 channel เดี๋ยวจะลอง2 channel นี้ให้ดูนะเพื่อนๆนะ ถ้าดังก็คือจบเลยนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ลองวิธีประกอบให้ดูนะ มันไม่ใช่อะไรยากเป็นพื้นฐานเหมือนเดิมนั่นแหละ แนะนำเพื่อนๆในการซ่อมเครื่อง ไอ้เรื่องประกอบแล้วก็ค่อย ไปประกอบเองหรือยังไงก็ประกอบอย่างนั้นถ้าจำไม่ได้ก็ถ่ายภาพไว้ นะ ถ้าลองตัวนี้ดังจบก็คือจบเลย เป็นแนวทางให้เพื่อนๆมือใหม่ที่ยังหัดซ่อมยังไม่รู้ก็ ทำตามวิธีนี้นะเพื่อนๆนะ ขันเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะดูไปด้วยกันนะครับ ดูด้วยกันนะเพื่อนๆนะเห็นไหม เดี๋ยวซูมสักหน่อย เราแต่อีก2 channel จบก็คือได้ก็คือจบไปเลยนะเพื่อนๆนะเราจะไม่ลองเสียงเพลงเรามีเน้นเสียงเพลงเปิดสวิตช์ชึก แต่สัญญาณ โอเค